สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนนะคะเมื่อนี้มาพบกับน้องกวางอีกแล้วค่ะ น้องกวางผู้เก่าผู้เดิมเพิ่มเติมคือศรีธัญญาเด้อค่ะ เมื่อนี้น้องกวางกับบ่ได้หยังค่ะพี่น้อง4 ทุ่มแล้วค่ะ มื้ออื่นบ่มีคลิปลงเด้อค่ะ ก็เลยนึกแผงๆขึ้นมาว่าสิเฮ็ดคลิปอีหยังลงนะคะ ก็เลยนึกได้ตอน4 ทุ่มจ้ะพี่น้อง เมื่อนี้ได้เมนทอน ลองเบิ่งค่ะ ว่ามันสิเป็นคือเขาเว้าบ่ เป็นคือจัง FC น้องกวางบอกบ่ลองเบิ่งค่ะ นะคะ ถ้าหลังจากคลิปนี้น้องกวางปล่อยออกอากาศไปแล้วนะคะ ถ้าคลิปต่อไปบ่เห็นน้องกวางแล้วแสดงว่า <laughs> โรงพยาบาลศรีธัญญามาจับตัวไปแล้วเด้อ <laughs> มามาค่ะ ถอยออกก่อนเดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือน้องกวางกินอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเลยค่ะ เนี่ยค่ะมื้อนี้น้องกวาง ใส่เป็นสไปเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะว่ามันสิเกิดปฏิกิริยาหยังขึ้นบ่ เมทอนนะคะ เมทอนแท้ๆเด้อค่ะ เดี๋ยวสิหาว่าใส่ของปลอม ลองกินเบิ่ง มันก็คือเมทอนอยู่เลยเลย เมนทอนชี หมดแล้ว คลิปนี้เด้อค่ะใครมักก็กดไลค์คันใช่ก็กดแชร์ มักแห้งแห้งก็ติดตามกันตลอดไปเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เด็กอ้วนบ่ได้มากินหยังเด้อค่ะ แต่ก็บ่แน่คือกันว่าสิได้กินหยังบ่ ตามคำเรียกร้องค่ะพี่น้องค่ะ กวางก็มักย่อมักย่อกระเดียกระดอแหม4 ทุ่มแล้วก็ยังหาเฮ็ดเนาะ <laughs> บ่หลับบ่นอน 2 4 6 7 8เฮาสิใส่9 เม็ดนะคะพี่น้อง อยากออกก่อนเดี๋ยวพี่น้องบ่เห็น มาเบิ่งเลยค่ะว่ามันสิไอ้นี่บ่เดี๋ยวใส่แว่นตาแป๊บนึงถ้าเกิดมันเข้าตาคลิปนี้นะคะ ถ้าเด็กน้อยอายุกว่าต่ำกว่า 18 ปีเด้อค่ะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเด้อจ้ะ ของน้องกวางผู้ปกครองจักไปใส่ ยังบ่ครบฮอด9 เม็ด ใส่ลงไป5 เม็ดพี่น้องเต็มขวด พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้อง บ่เปียกบ่เปียก ตายตายตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วค่ะไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกวางแหน่เด้อค่ะสำหรับ FC น้องกวางมื้อนี้กวางเฮ็ดให้แล้วเด้อค่ะ ไผที่อยากให้น้องกวางเฮ็ดหยังนะคะ เม้นมาใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ ถ้ากวางเฮ็ดได้กวางสิเฮ็ดให้ เนาะค่ะ มักก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์อย่าลืมเด็กอ้วนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย